เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการก่อตั้งสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ทางสมาคมได้จัดทำบุญอุทิศกุศลให้กับผู้มีอุปการะคุณ ผู้บริหาร นักกีฬา และสมาชิกของสมาคมที่ล่วงลับไปแล้ว ณ โรงแรมอเล็กซานเดอร์ ย่านรามคำแหง พร้อมกันนี้ยังได้จัดงานครบรอบ เจ็ด ทศวรรษ สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย บอกเล่าเรื่องราวผลการดำเนินงาน และผลงานความสำเร็จของทัพนักกีฬา ที่นำมาซึ่งชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ตลอดจนภารกิจต่อไปของทางสมาคม กับการก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ยังคงมุ่งมั่นและมีเรื่องท้าทาย ที่ทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างผลงานกันต่อไป ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น จากเหล่าบุคลากรผู้ทรงคุณค่าของวงการกีฬาไทย ที่ให้การสนับสนุนกับทางสมาคมด้วยดีมาตลอด โดยได้รับเกียรติจากนายวิวัฒน์ วิกรานตโนรส อดีตรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย และผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส เดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ขอแสดงความยินดีกับสมาคมเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะฮะก็เป็น สมาคมที่จัดตั้งมาเป็นเวลานมนานแล้วก็เป็นสมาคมที่มีผลงานที่ก้าวกระโดดไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของระบบการบริหารสมาคม หากแต่ยังเป็นสมาคมที่มีผลงานเรื่องของกีฬานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสร้างความสนใจให้กับประชาชนเนี่ยเข้ามาเข้าถึงในเรื่องของกีฬาเพาะกายอย่างแพร่หลาย จะสังเกตเห็นว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นกีฬาเพาะกายนั้นมันก็ยังเป็นกิจกรรมในการออกกำลังกายเท่านั้นเอง แต่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีความเข้าใจว่าเพาะกายนั้นคืออะไร ต้องแสดงความชื่นชมกับนายกสมาคมเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นนักบริหารเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่ายังเป็นรัฐจัดการสมาคมที่มีผลงานแล้วก็สามารถใช้เรื่องของหลักการการตลาดใช้ในเรื่องหลักการของการเผยแพร่ข่าวสารใช้ในเรื่องของการประสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประสานเป็นมือสิบทิศก็ว่าได้แล้วก็คิดว่าจากการบริหารของคณะกรรมการชุดนี้ภายใต้การนำของคุณสุกรีเนี่ยก็คงจะมีอะไรที่เป็นมิติใหม่ๆของกีฬาเพาะกายแล้วก็คงจะเป็นสีสันของวงการกีฬาตลอดไปครับก็ขอชื่นชมครับ
ทางสมาคมยังได้จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศเชิดชูเกียรติให้กับบุคลากรผู้ทรงคุณค่าของสมาคม ที่มีส่วนสำคัญต่อการวางรากฐาน และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับสมาคม อันประกอบไปด้วยสองปูชนียบุคคล ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการกีฬาเพาะกายไทยมาอย่างยาวนาน อาจารย์เจือจักษุรักษ์และอาจารย์ภูลกิ่งมณี ซึ่งปัจจุบันสองท่านนี้ได้ล่วงลับไปแล้ว ส่วนอีกสองรางวัลมอบให้กับสองบุคคล ที่เป็นคณะกรรมการบริหารสมาคม ได้แก่อาจารย์สารีสว่างสุข เลขาธิการ และอาจารย์ธวัชศิริศรี กรรมการบริหารและนายทะเบียน
และสิ่งหนึ่งที่สมาคมจะขาดไม่ได้คือบรรดาเหล่านักรบของสมาคม วันนี้ที่เป็นเห็นตัวตัวอย่างหนึ่งเนี่ยคือ สี่สิบเอ็ด คนที่จะไปชิงแชมป์เอเชียนะครับภายใต้การนำของทีมสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่นักกีฬาที่ได้ช่วยผลักดันขับเคลื่อนสมาคมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงทศวรรษนี้นะครับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสมาคมได้มีโอกาส เติบโตและประสบความสำเร็จนะฮะก็เพราะว่าบรรดาเหล่าขุนพลที่ร่วมกันทำงานและเสียสละนะครับภายใต้การนำของอาจารย์สาลีสว่างสุขอาจารย์วิสูตรนะครับรวมถึงอาจารย์ธวัฒน์และกรรมการหลายๆท่านในสมาคมนะครับที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนทำให้สมาคมเกิดความสำเร็จวันนี้ในนามของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ
ค่ะ และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาชุดนี้นะคะ
ในช่วงที่ทำงานอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ทำงานร่วมกัน รวมทั้งได้เฝ้ามองเรื่องของวิวัฒนาการต่างๆนะครับ แม้กระทั่งที่ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ก็ยังได้ทำงานร่วมกับท่านนายกสมาคม เป็นวิทยากรพูดถึงเรื่องของการบริหาร เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทางนิสิตก็ชื่นชมยินดี และในโอกาสที่ครบรอบเจ็ดทศวรรษนี้ก็ถือว่าเป็นความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ เรามีนักกีฬาประสบความสำเร็จถึงระดับที่เป็นแชมป์โลกหลายราย แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นในหมวกสองใบระหว่างการทำงานที่หน่วยงานของการกีฬาของรัฐ กับช่วงที่เข้ามาในสถาบันการศึกษาก็เรียนยืนยันว่าสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสเนี่ยได้เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอด แล้วก็เป็นตัวอย่างของสมาคม ที่เป็นตัวอย่างที่ดีสมาคมหนึ่งใน ประเทศไทย
ในนามของกรมพลศึกษานะครับขอแสดงความยินดีกับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยก่อนว่าวันนี้ก้าวย่างมาถึง เจ็ดสิบ ปีครบรอบนะครับก็ถือว่าตลอดเวลาสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสเนี่ยได้สร้างผลงานสร้างความสุขให้กับประชาชนคนไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับของการเป็นแชมป์โลกและอื่นๆนะครับดังนั้นในนามของกรมพลศึกษานะครับก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดี แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในวันนี้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสร้างผลงานสร้างความสุขให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่จะถึงนี้ครับ
การได้รับความร่วมมือร่วมใจกับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาก็ดี หรือค่ายสมาชิกของสมาคมก็ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้สมาคมสามารถก้าวย่างมาสู่ความสำเร็จตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมก็ได้มีการมุ่งพัฒนานะครับในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติของการสร้างพัฒนานักกีฬาให้สู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นระดับทวีปเอเชียหรือระดับโลกซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเป็นพันธกิจที่ทางสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสประเทศไทยจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและสืบเนื่องต่อไปในอนาคตส่วนต่อมาก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของสมาคมทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาบุคลากรในภาคส่วนของผู้ตัดสินผู้ฝึกสอนให้ได้รับการพัฒนาต่อยอดเทียมหน้าเทียมตากับอารยประเทศต่างๆสำคัญที่สุดนะครับคือการทำให้กีฬาเพาะกายและฟิตเนสประเทศไทยเนี่ยเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจในด้านอุตสาหกรรมกีฬาต่อไปในอนาคตครับที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าได้รับความกรุณาเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานหลักก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติรวมถึงภาคส่วนภาครัฐอื่นๆนะฮะไม่ว่าเป็นกรมพละศึกษาคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยหรือแม้กระทั่งหน่วยงานสนับสนุนทางด้านกองทุนคือกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและรวมถึงพันธมิตรต่างๆเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตจากนี้ไปนี่ครับความร่วมมือร่วมใจของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสประเทศไทยนะครับก็จะได้รับความร่วมมือได้รับความสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆต่อไปดังเช่นที่ผ่านมาครับ